ส่งบอลใช่ไหมพ่อ
อืม
เอาเลยจ้ะ พ่อโต๊ะสามมีข้าวผัดอีกสองจานนะ พี่หนูเอาข้าวมาส่ง
วางมันไป
เฮงๆนะพี่
ปอกเก้าเด้งจ้า กิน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  กินตลอดเลยนะเจ๊
เฮ้ยดิว นี่มันเงินก้อนสุดท้ายที่มึงยืมเสียไว้นี่หว่า
เรื่องผมเลยพี่
เฮ้ยพ่อมา
ลุง ลุง ลุงครับ
เฮ้ย ใช่เงินเสียโอ๊ตเหรอวะ เออเสีย
แต่เสียยังเลี้ยงพวกกระจอกพวกนี้ไว้ได้อะ รับผมไปสักคนเสีย จะทำงานล้างหนี้เสียเอง
เดี๋ยวผมสอนงานมันเองเสีย ยายเนี่ย สี่หมื่น มึงไปลองดูไป
ครับพี่
มึงโอเออะไรอยู่วะ
ยายบอกไม่มีอ่ะพี่
ไม่มีไม่ได้ยาย ยายต้องจ่าย
ยายบ่มี
ในรถแม่งเลย
ครับพี่
โอ้ยอย่าเอารถหลานยายไป
บอหรอครับยาย
อย่าเอาของหลานยายไป
บอได้ครับ
สงสารหลานยายแน่
บอได้ครับยายต้องหาเงินมาจ่ายครับ
หลานยายบ่มีรถ
มาเลย
ลุง ได้แล้วพี่
เออ เฮ้ย เฮ้ย จะไปไหน มาเลย
พันหนึ่งนะพี่รายได้ไม่ดีจริงๆ
ได้สองพัน
มันไม่มีจริงๆพี่
จะเบี้ยวเหรอ
เฮ้ยไปพูดไปจาน้อง
เฮ้ยเฮ้ย ไปเอาตังค์มา ได้พี่
ตอนไปกู้คานมายังกับหมา ถึงเวลาจ่ายที่จะเบี้ยวเหรอวะ ไปหาตังค์มาคืนเสียโอ๊ตก็ซะ ไม่งั้นมึงตาย
ไปเลย
หาของมาคืนเสียไม่ได้ภายในพรุ่งนี้มึง ตาย
นี่ไงครับเสีย
เออ ดีนี่หว่า ยอดแม่งเพิ่มไว้เลยขยันอย่างเงี้ยดี นะ
พี่ดิว พี่ดิวจำได้ไหม วันที่ตำรวจลงบ่อนน่ะ พ่อล้มหัวฟาดพื้น จนพ่อเป็นอัมพาตอะพี่
หยุด เฮ้ยหยุด
พ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไรอะพี่ พ่อ พี่ พี่ช่วยพ่อหนูด้วยพี่ พ่อ พ่อ
ยามนี้วอเจ็ดของความช่วยเหลือ
พี่ช่วยพ่อหนูด้วยพี่ นุ่นไม่รู้ว่านุ่นจะทำยังไง นุ่นเลยไปกู้เงินเสี่ยโอ๊ตมา เพื่อมารักษาพ่อ
มันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ
ตั้งแต่พ่อป่วยอ่ะ ก็ไม่ได้ขายกับข้าวอีกเลย ไม่มีรายได้เลยอะพี่
แต่ถ้านุ่นไม่มีตังค์จ่ายอ่ะ มันเล่นนุ่นถึงตายได้เลยนะ
แล้วพี่จะให้นุ่นทำยังไงอะ
เดี๋ยวพี่จะหาทางช่วยนุ่นเอง เงินครับเสีย
เฮ้ย เดี๋ยว ร้านไอ้หยองล่ะ กูเช็คบัญชีแล้ว ได้ไม่ครบสักที
เดี๋ยวผมตามให้แล้วกันครับเสีย
ถ้ามึงทำไม่ได้ กูจะให้เข้มกับไอ้เสือไป
ครับ
ไป เอาเฮ้ยดิวทำอะไรวะ
กำลังจะเอาตังค์ให้เสียพอดีเลยครับ
เออดีละ ไอ้รองเท้าอ่ะ กวาดเองนะเว้ย ร้านไอ้หยองอ่ะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วนะ ป่านนี้มันคงโดนแล้ว
พี่หนูขอแล้วหนูยังไม่มีจริงๆ พี่เดียวช่วยด้วย
มึงมาทำไมดิว
พี่ งานผม ผมขอเถอะ
เสียก็ไม่มึงทำแล้วมึงอย่าเสือก
เฮ้ย เฮ้ย เข้ม ผมไม่อยากหักพี่นะ แต่วันนี้ผมขอจริงๆพี่ เฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว เฮ้ย เป็นที่อะไรกันวะเนี่ย
ไอ้สัตว์เนี่ยมันจะช่วยลูกนี่
เด็กมันยังใหม่อยู่เสีย
แต่มันจะฆ่ากูนะเว้ย
แล้วมึงจะเอาไง
ผมว่ายิงทิ้งแม่งเลยเสีย
เดี๋ยวผมจัดการมันเองเสีย กูไม่น่าให้โอกาสมึงเลย มึงไปให้พ้นหน้ากูเลยไป มันหลายเทื่อแล้วครับยาย
ยายสิหาให้อยู่
บ่ได้ครับถามว่าได้มื้อนี้ผมต้องยึดรถยายเลย
หมวดนี่มันแก๊งเสี่ยวนี่หว่า
บ่ได้ครับ เฮ้ยยึดรถแม่งเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานจากคลิปวิดีโอแก๊งทวงหนี้โหดจากลูกหนี้นอกระบบรายหนึ่ง จึงขยายผลเข้าจับกุมเสี่ยโอ๊ตและลูกสมุน พร้อมของกลาง ทั้งยังพัวพันกับคดียาเสพติดและคดีฆาตกรรมอำพรางอีกหลายคดี
ครับหัวหน้า ตอนนี้ผมกำลังเดินทางลงพื้นที่เป้าหมายครับ ครับ